ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เต้ยลาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์จะให้ป๋าเอ็มไปสัมภาษณ์ด้วยนี่เอาป๋าเอ็มดำเนินรายการให้หน่อย
ได้มา ได้ครับ
สวัสดี อันนี้ครับเสี่ยเอ็มจะสัมภาษณ์
ขอครับพี่ครับ ขอสัมภาษณ์หลังจากชม สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ครับ
สาวน้อย
คำหยาบไม่ได้นะ
ความรู้สึก
ก็มักดูอยู่ดี
มากอยู่ไหมเนาะ
มากบอ
มากเป็น
สาวน้อยลำเพลินเป็น
อ๋อ
แอปเตอร์ดีป่ะ
เป็นวงใหม่
มักพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่น้อยแหมพ่อใหญ่น้อยแบบเออ
เวทีอลังการมากแล้วก็โชว์ก็ก็ดี
อ๋อเรื่อง
บ่ไปทั้งได้ครับได้เสมอ
เรื่องมัน
ผ่านนะโอเคชอบ
มักแหม
โอเคเนาะ
ผ่านเนาะ อลังไหมเวทีอลังไหม
ค่อยมัก
ไปดูตั้งแต่ไอ้ตรง
มักน้ำเตยคักโพด
ตรงพานทองแล้วก็
เออเตยครับ
โอ้
มาดูที่นี่ต่อ
เอฟ ซี ตัวจริงได้นี่
แล้วเดี๋ยวสิบสามนี้เจอกันที่
พูดแบ่งเขตปะพ่อใหญ่โจกับ
ตลาดโรยซับต่อ
ปื๊ดโอ้ยขอบคุณ
อ่า
พี่โจกับพี่น้อยแหม
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณแทน
เออ
กูไปแบ่งกันปะ กูเลยสัวก็ได้น้ำกันดิ
หมอลำน้องใหม่ที่เราพร้อมสนับสนุนแน่นอน
เออเป็นไงประทับใจแห้งมา
ครับผม
เออเตยเคยเตย
อ่า
เตยดีเนาะ
คักเตยแน่
เออเตยแห้งเออถึกใจเนาะเจียมถึกใจปะ
ถือใจอยู่ถือใจอยู่ เดี๋ยว ถือใจครับเลย สอดแจ้งเลยไปเลย
ครับผมโอเคครับ
บ่แจ้งค่ะบ่แจ้ง
เตยเนาะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
บ่แจ้งอีสานหนึ่ง
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
รู้จะสอดแจ้งไหม
ครับ
เขาตำรวจ
เมื่อไหร่จะสอดแจ้ง
เขาร้องเรียนเขาร้องเรียนครับ
เขาลองเรียนมา
จักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวรอบหน้าพอกันไหม
รอบหน้าพอกันไหมเนาะครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อไหร่จะสอดแจ้งน่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวถ้าขอไอ้เจ้าหน้าที่ได้
อยากสอดแจ้งน่ะ
แมน
ขอพระใหญ่หน่อยเออ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอพระใหญ่หน่อยเออไม่ใช่ไม่ใช่ได้ปะ
เดี๋ยวไปถามเงาะนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ คืองามเถอะล่ะ
อ่า งามหลายค่ะ
อืมมานี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจะถอดรูปแล้วจ้ะเจอพระสังทองแล้วหนู
แม่ครับ
เดี๋ยวแม่จะเจอถอดรูปแล้ว
ครับ แล้ว
เจอพระสังทองแล้วเนี่ยแม่จะถอดรูปแล้ว ตอนนี้แม่ง้อเมาแล้วค่ะ
อ๋อ แม่งอเมาแล้วบ่
โอ้เมื่อยเมาค้นค่ะ
ปื้อ แล้วเป็นไดโชว์มวนบ่
โอเคค่ะ
หมอลำน้องใหม่จวดอยู่เนาะ
ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องว่าน้องไม่หรอกค่ะ
เออ เป็นน้องเก่า
น้องเก่ากำลังการนี่แหละสาวหน่อย
<laughs> อะไรกัน โอเคครับขอบคุณแห้งครับกี่เงาะปลา
เลิศ เลิศ เลิศเลิศประเสือ
เปิดให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนน
เต็มร้อยไปเลยค่ะ
เต็มร้อยไปทั่ว จวดเท
เต็มร้อย
อืม
สามมือสองมือได้หนูนั่ม
ครับ
ใจสามพระประแดงอาเขตแล้วก็มานี่
โอ้พรุ่งนี้จะแต่งเป็นอะไรนี่พรุ่งนี้ไปไหมนี่
พวกนี้ก็งอป่าเหมือนเดิมแหละค่ะ
เอ อครับผม
จุดขายหนู
จุดขายเนาะ
เงินเต็มห้องเลยค่ะ
เอา นี่อีก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมให้สัมภาษณ์
จ้า เดี๋ยวมืออื่นเดี๋ยวเจอกันเด้อหนูเอ้ยงอก็จะไปขายยาดมแล้วก็เธอมันจะเป็นลมเป็นแรง
พี่เงาะป่ะ เออครับ <laughs> โอเคครับ
เออมันเต้นหลายเต้นหลาย
<laughs> โอเคครับผม
ก็ได้ยาดมนะแม่งอนี่หลายได้บอกม่วง
ครับผม
แก่วิ่นแก่เวียนโอกาสหน้าเจอกัน
ครับโอกาสหน้าเจอกันครับผมครับ
อ่าโอเคจ้า
ครับ
บิ๊กซี่บ้านมาที่ยังก่อนรู้บิ๊กซี่บ้านบ้านมาบอกหรือว่าตะบ้านบิ๊กซี่บ้านหมอ
น่า <laughs>
ลงเลยถ้าบิ๊กซี่บ้านหมอ
ครับ โอเคครับ
จ้าโอเคลูก
ครับ บ๊ายบายครับเนี่ย ครับ อยากสัมภาษณ์พี่ๆไหมครับ สุดยอดแห้งนะครับผม ปาด สุดยอดครับ ม่วนบ่ครับ มือนี้ครับผม ม่วนบ่
ม่วน
ให้กี่คะแนนครับ
ม่วนครับ
ให้กี่ขนม ให้กี่คะแนนสิบอ๋อ เต็มร้อยนะ
เต็ม
เต็มร้อยอ๋อสิบเอ็ดอ๋อ เต็มสิบเนาะ
เต็มพันเลยครับเต็มพันเต็มพันเลยครับ
<laughs> เต็มพันปื๊ดขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม อ่า แต่ละคนครับ แต่ละคนนี่สภาพน่าจะบ่ไหวแล้วประเดนะครับผม พี่ครับ หมอลำม่วนบ่ครับ
ครับผม
หมอลำม่วนบ่
ม่วนมากบอกเลย
โอ้
วันนี้ค่ะเสก
ว่าวัน
นี่ไงนี่ไงนี่
แสบบางป่าด้วยค่ะ
วันนี้มีความสุขมากก็คือว่า
วันนี้ หมดกี่บาท หมดกี่บาทครับนี่
ถึงจะเป็นเอ่อวันนี้หมดไปสองพัน
อา
แต่บ่อกว่าหมดกี่บาทแต่ว่าความสุขเราอยู่ที่
อ่า
น้อง
ครับผมเปิด
วันนี้เรามาให้กำลังใจทุกคนค่ะ
ใช่พี่
ครับผม
ใช่บอกเลยว่า
คนดังลืมหลังคุย
ต่อให้ห้าบาทจะกี่บาทแต่ว่าเราให้กำลังกำลังใจน้องๆทุกคนจริง
ครับผมเปิด
แกยืมตังค์น้องไปกี่บาท
ๆวันนี้เต็มใจ
เออ
ยืมตังค์น้องไปกี่บาท เอาตังค์น้องไปกี่บาท
กระเป๋าเงินกูไม่ได้จักบาทเนี่ย
อีเหี้ย ส่งเงินออกอะไร
เป๋บ่เบิ้งน่ะเนี่ย
วันนี้บอกเลยว่าหมดประมาณสองหมื่นนะพี่ฮะ
เป๋บ่เบิ้งหน้าเบิ้
หมด
บอกเลยว่าวันนี้เต็มใจให้น้องๆทุกคน
งหลัง เอา
เปิด
ไม่ว่าจะเป็นน้องก้อยสาลินี
เป๋บ่
ครับ
หรือว่าน้องๆทุกคนอ่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือไม่โด่งดังก็แล้วแต่
เบิ้งหน้าเบิ้งหลัง นี่
เออ
โอ้ยอีสัตว์
กระเป๋าเงินกูขาดบาทว่ากระเป๋าออกทีวีพี่ออกทีวีเอา
เกือบเปิด เกือบเปิดกันหน้าเวทีเนาะ
ช่องดังปะเนี่ย
ดังมากเร็วๆ
ครับ
ดังไม่ดังก็แล้วแต่แต่ว่าตั้งใจมาให้กำลังใจจริง
รีวิว
ครับผม
จากไหนจากที่ไหนมาจากที่ไหน
ๆร้านอาหารเสกแซ่บบางปลา
อ่า
วันนี้หมกไปสองหมื่นเพื่อน้องๆทุกคนฮะ
อ่า ผมลง ผมลง ผมลงคลิปไปแล้ว เดี๋ยวรอชมเลยอ่าจริงครับ
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอพี่
ช่องเสี่ยอาร์ม เ
โอ
พี่จริงปะ
จล ครับผม
พี่แซมจริงปะเนี่ย
จริง
เออ
พี่
รอชม
สองหมื่นหำบ่ได้บายครับ
<laughs>
เราไม่ได้เราเราไม่ไม่ไม่วันนี้วันวันนี้คือรักน้องๆจริงๆไม่ได้หมกมุ่นไม่ได้อะไรคือว่า ปกติไม่ได้เป็น เอฟ ซี วงอื่นเลยแต่ว่าวันนี้มาให้กำลังใจน้อง
อ๋อครับผม
คนดังบางปลา
ๆใช่
ปิดปิด
วันนี้มาให้กำลังใจอ่ากำลังอ่ากำลังใจน้อง ทุกคนเลย
ครับผม
พี่เห็นอยู่แล้ว ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวปิด
ครับ
รักรักน้อง
ร้านเที่ยงคืน
ปกติไม่เคยเอ่อ
ซิก
เจอกล้องไม่ได้
เป็น เอฟ ซีหรือว่าหลงไหลใครง่าย
กองไม่ได้เอาไปพี่ไปถ่าย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อบุญรอด
ๆตั้งใจ
พี่ขอถ่ายรูปเลย
วันนี้ตั้งใจจริงๆน้องๆจำได้
พี่ถ่ายรูปให้เขาหน่อยเขาจะได้เชื่อ
โอเคครับ
พี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
เซมนี่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เปสองหมื่นนี่ไหม
พี่เชื่อไหม
อ่า เซ็กแซ่บบางปลาค่ะ
พี่เชื่อไหมว่าน้องเป็นมาเป็นกำลังใจน้องจริง
เซ็กแซ่บบางปลา
เซฟเซฟเป็นล้านเหรอ
เป็นเซ็กแซ่บบางปลา
ล้าน
เอ
ร้านดังบางปลา
วันนี้น่าจะหมดไปประมาณสองหมื่น
อ
ที่สุด
นะพี่
ที่สุดที่สุด
คือคือแต่ว่าเราไปซีเรียสเรื่องเงินหรือว่าอะไรเรารักน้องจริงเรารักทุกคนเลย
ใช่ค่ะ ปิดร้านมา
เออ
เราให้ทุกคน เรียกให้ทุกคนเลยก็คือแบบ
อ่า
ครับ
รักรักมาก
อ่า
รักมากรักมาก ไม่เคยเป็น เอฟ ซี ใครแต่ว่ารักมาเลย
เออ ปิดร้านมา
ร้านมาเลย
ร้าน
ปิดร้านมาค่ะพี่
โอ้อันนี้พนักงานมาเลยด้วยนี่
รอบหน้ามาอีกไหมเนี่ย
พนักงานหมดเลย
เปิ
รักมาก
ด
โคโลเคเลอยู่นี่ล่ะ
รอบหน้ามาอีกไหม
สองหมื่นทำหมด
วันนี้ดีใจวันนี้ดีใจที่แบบว่าเออมามามาสนับอ่าสนับสนุนให้ทุกคนเติบโต
<laughs>
อืม
บอกชื่อร้านอีกทีหน่อยเผื่อ
ชื่อร้านอะไรครับ
โอ้ย
ร้านอาหารเสกแซ่บบางปลา
เปิดครับ
ร้านเราเนี่ยนอกจากจะยืนที่หนึ่งเรื่องยำ
ครับ
ยืนที่หนึ่งเรื่องส้มตำ
ครับ
เรายังยืนที่หนึ่งเรื่องจิ้มจุ่ม
อ๋อ แล้วเรื่องบายล่ะ
ลาบก้อยซอยจุ
เรื่องบายล่ะ
อาหารอร่อยเจ้าของร้านอร่อยไหมครับ
แซ่บ
นาน
ต้องลองชิมค่ะ
บอกได้เลย
<laughs> เอาแล้ว
ถ้าไม่รักขนาดนี้
เออ
ไม่ทุ่มเทให้น้องเต็มที่
ครับ
เออ
ไม่เคยมีวงอื่นได้แล้วก็ไม่
ป
เออ
เคยมีใครืได้
ด
บอกเลยตามตรง
โอ้ยสุดยอดอีหลี
เมีย
ไปเช็คได้เลยพี่หนูรักน้องจริง
ครับ โอเคครับ
สุดยอดสุด
ๆรักน้อง
น้องชื่อ
ยอด
มาก
น้องชื่อ
น้องชื่อ
<laughs>
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
รักน้องจริงรักน้องจริง
ครับ โอเคครับ
เราไม่เคยมีแบบ เอฟ ซี เป็นดาราหรือว่าไม่เคยมี เอฟ ซี เป็นนัก
ไปเรื่อย
เออ
ร้อง
บ่แล้ว
ครับ
อ๋อตีสามก็บ่แล้วครับ
มาเลย
ก็ได้มา
ตีสามก็บ่แล้ว
<laughs> โอเค
เอาโต๊ะมาเอาโต๊ะมานั่ง
เล่ากับเศร้าเอา
เออรับชมได้ช่องทางไหนขออนุญาตถาม
อ่า
อันนี้
ช่อง
ช่อง
เสี่ยเอ็ม
เสี่ยเอ็ม
สี่บางคนพรม
อ่า
เจ โอ ทู Official เสี่ยอาร์ม
เออ
เจ
เจ โอวัน
โอ วัน Official
Official แล้วก็ช่องเจหมู
อ่า
เจโอทู
เจ๊หมูใช่
โอเค
แล้วก็ช่องดาวนี่
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพี่ไม่เห็นอะไรบางอย่างพี่ไม่ทำ
ครับ
เออ
พี่ไม่มาถ่ายทำ
ครับ
อ่า
นี่ละพ่อกันรอบหน้าเด้มาบ่เนี่ย
ไม่มีใครรักน้องด้วยความบริสุทธิ์เท่านี้แล้ว
เอออุ้ยบริสุทธิ์มาก
ครับ
ทุกคนอื่นจากเราด้วยบริสุทธิ์เดี๋ยวอีซีด่ากูแย่เลย
<laughs>
ทุกคนรักน้องด้วยความบริสุทธิ์
เออ
แต่ฉันรักมาก
เออรักมากพิเศษ
ไม่เคยเปย์ไม่เคยเปย์คนอื่นมาก่อนเลย วันนี้ร้านอาหารเสกแซ่บบางปลา ทุ่มเทเพื่อน้องทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปอุดหนุนแล้ว
อุดหนุนดิ
ทุกคน
ใช่เดี๋ยวรอบหน้าไปอุดหนุนดิ
เออรอบหน้าไปอุดหนุน
มา
ไป
เออ
search เลยใน
อ๋อก็แมนตัว
ที่อื่นค่ะที่อื่น
ถูกที่สุด
เพื่อน เพื่อนเว้าเองแหม
อร่อยเสกแซ่บ
ร้านอาหารเสกแซ่บบางปลาอยู่ที่
บริการดีถูก
สดบ่สดบ่อาหารสดบ่
จีเจบ้านเลขที่ห้าถนนบางปลา
สดใหม่อร่อย
สดตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้ว
ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดนคร
สดตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วแมนบ่
จากไหนใหม่ที่เรา
สมุทรสาคร
เออ
เออเออ
พวกผมมาบ่อยที่เนี่ย
สดที่อื่น
search ได้ Google search ได้เลย
เออสด
แล้วก็อยากให้จองล่วงหน้าด้วยเพราะว่าร้านเรา
โอ้ร้านเต็ม
ฮอตมาก
อืม
ฮอต
ไม่ได้ไม่ได้ไก่กาละเล่
แปลว่าร้อนแปลว่าร้อน
ฮอตเหมือนเจ้าของร้านนี่แหละ
นะ
อ่า
ผมว่า
เจ้าของร้าน
ใช่ฮอต
เจ้าของร้านสายเปย์มาก
เออ
เจ้าของร้านอุ้ย
สุด
แทนที่เหรอ
เป็นทุก
คนเลย
ๆสายเปย์มาก
สายเปย์
เจ้าของร้าน เนี่ยเจ้าของร้าน
แล้วยืมตังค์เพื่อนเท่าไหร่ครับ
อ้าว
ไม่เคยยืมแบบ
เออเออน่านน่านน่าน <laughs>
รักอีโรเดี๋ยวเราเด้อพี่รักอีอีหลีขอเติมเออ
เออ อ้าว อะไรไป
โอเค thank you ขอบคุณ
เออ
โอเคครับครับพี่บ๊ายบายครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ช่องสามห้าเจ็ดสี่ channel ไอทีวีใดๆนะ
ครับผมฝากร้านฝากร้านไปด้วยครับผม
ฝากร้านฝากร้าน
ของ
ฝากร้าน
เออฝากร้านเอา
ไปยังบ่เนี่ย
เสกแซ่บบางปลาอยู่ที่สมุทรสาคร
ครับ
สาคร
จังหวัดนคร
ราชสีมา
สมุทรสาครไอ้ควาย
ไม่ใช่เหรอ
เอา
เจ้าของร้านเป็นคน
โอเค
สมุทรสาคร
โคราช
เออ
สมุทรสาครถ้ามาแล้วไม่อร่อย
เจ๊
แล้วลองได้
เออ
อ่า
เราคืนให้ทุกเงิน
อมขี้หมามาบ้วนใส่หน้า
<laughs> ใครจะกล้าอมพี
คืนเงินให้ทุกค่น แต่ว่าร้านเรา
มีขี้หมาอยู่หน้าร้าน
ต้อง
โอ้
แน่นอน
ขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่เวลามาเลยต้องจองคิวนะ
โห
งั้นเอา
เ
ครับผม
งี้เอามาก่อน
เพราะ
ออ
ไปจุด
ด้วยความที่มันเป็นกระแสที่ฮอตฮิตและแรงมาก
จองคิวร้านอื่นแต่ว่ามากินร้านนี้
ทุกคนจะต้องมาจองคิวแล้วก็อาหารออกช้าขออภัยด้วย
จองคิวร้านอื่นจองคิว
อันนี้
ครับ
ร้านอื่น
ขออภัยจากใจจริง ๆนะฮะ
เจ้าของร้านทำ
โอเคครับผม
ขอ
เองทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่าง
อือฮะ
อ่าล้างจาน
ในวันนี้ล้างจานไม่ท
ล้างจานด้วย
<laughs>
อันนี้ขอบคุณมาก
โอเค
โอเคครับครับครับ
จริง ๆนะฮะขอบคุณครับ
เดินทาง
ครับ
ขอบคุณครับ
ปลอดภัยครับทุกคนครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพี่ๆมากด้วยนะครับผมขอบคุณนะ
ครับผม
ครับวันนี้ละทีสละวัดมุน
ฮะ
ยินดียินดีมาก
นั่นนั่นมุนบ่นี่ มุนบ่ <laughs>
พอแล้วพอแล้ว
ไป
เดี๋ยวมีการ์ดมา
แล้วเราโอเคครับผมบ๊ายบายครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เดินทางกลับเรียบร้อยนะครับ ผมนี่ด้านหลังเก็บของแล้ว โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้องปังๆรวยๆมันหมานด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับผมพอดีว่าจะไปออกรถนะครับรอพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับผม